Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
สวัสดีครับท่านนายกทักษิณ เนื่องด้วย วันคล้ายวันเกิดของท่านอายุครบ หกสิบสี่ ปีวันนี้ผมก็อยากจะขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเสื้อแดง พี่น้องคนไทย ในประเทศไทยนะครับถึงจะอยู่ไกลแต่หัวใจเราตรงกัน แล้วก็ผมได้ไปทำบุญในส่วนของเก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างในวันที่ ยี่สิบหก พร้อมกันนะครับก็ให้หลายจังหวัดเลยนะทำพร้อมกันเพื่อที่จะให้บุญกุศลได้ส่งไปถึงท่านแล้วก็ให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายก ผมขออวยพรให้ท่านนายกทักษิณจงมีแต่ความสุขปราศจากทุกข์ สิ่งใดที่ท่าน ปรารถนาขอให้ท่านสมหวังทุกประการ
สวัสดีครับผมกาญจนะขนมจีนสายไหมตัวแทนของเขตสายไหมขออวยพรให้ท่านนายก ทักษิณ ชินวัตรนายกในดวงใจของมวลชนคนเสื้อแดงและทั้งประเทศขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญและนึกถึงใดขอให้สมความพึงปรารถนาขอให้ท่านกลับมาประเทศไทยนะไวๆครับ
ธีรนุชนอร์เวย์ขออวยพรให้ท่านทักษิณชินวัตรมีความสุขความเจริญและสุขภาพแข็งแรงนะคะ และขอให้ได้กลับประเทศไทยในเร็วๆนี้ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีค่ะท่านนายกทักษิณคะนี่ในนามดิฉันประภัยยั่งยืนในนามของสถานีเอเชียอัปเดตพร้อมด้วยคุณ บุญเลิศมโนสถิตกุลและคุณ
ผมเกตครับสุรชาติตันติธนไพศาลครับ
ทุกคนอยากเห็นนายกมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีมันสมองที่ดีเพื่อคิดและก็ทำงานให้กับคนไทยทุกคน และก็กับเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลกทุกคนค่ะ และทุกคนเห็นว่าอยากจะ ให้นายกนั้นกลับประเทศเร็วๆค่ะ หลายคนขอบคุณนายกเรื่องของการ สามสิบ บาท เรื่องสนามบินสุวรรณภูมิ เรื่องของ เอส เอ็ม อี เรื่องของ โอท็อป น้องๆ หลายคนได้ออกไปทำข่าวได้ไปทำสกู๊ปเพื่อนำเสนอเกี่ยวกับผลงานต่างๆ ที่ท่านนายกทักษิณได้ทำให้กับประชาชนพี่น้องคนไทย และก็เพื่อนร่วมโลกทุกคนค่ะ หลายคนบอกว่า คิดถึงนายกทักษิณมากค่ะจริงไหมคะน้อง
จริงค่ะ
ๆมีใครอยากคุยกับนายกบ้างไหมคะน้องโอ้ค่ะ พูดภาษาอีสานเลยลูก
ค่ะ อ่าในนามตัวแทนของอ่าพนักงานเอเชียอัปเดตก็ขออวยพรให้นายกทักษิณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็กลับประเทศไทยเร็วๆนะคะ
คนอยากเห็นนายกแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดี คุณงามความดีที่ท่านนายกทำให้กับคนไทยและก็คนทั้งโลกจะคุ้มครองนายกทักษิณ
ครับ
ตลอดไปนะคะ คุณพ่อเกต
ครับก็วันนี้นะครับประชาชนนะครับคนส่วนใหญ่ของประเทศ คนส่วนใหญ่ของแผ่นดินเลยครับ เข้าใจครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องทางการเมือง และทุกคนนะครับก็ฝากบอกกันมานะครับว่าจะรอวันท่านนายกกลับมากลับมาอยู่กับประชาชนครับ ทุกคนให้กำลังใจท่านนายกนะครับ สู้ๆนะครับท่านนายกครับ สู้ๆนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
สู้ๆค่ะ
นายกในดวงใจตลอดกาลครับ
ขออวยพรให้ทักษิณจงมีความสุขความเจริญ ให้กลับมาประเทศไทยไวๆ
นกแดงนะคะ
ทุกคนคิดถึง
ก็ขออวยพรให้นายกทักษิณ
อ่า
ชนะมีความชนะทุกทั้งปวง ชนะหมู่มารทั้งหลาย แล้วก็ขอให้การต่อสู้นี้ชนะโดยเร็ววัน
อ่า
และขอให้นายกทักษิณได้กลับมาประเทศไทยเร็วๆค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อวยพรวันเกิดให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเจ้า ฮักท่านที่สุดเจ้า ชีวิตที่เหลือมอบให้ท่านหมดเจ้า
สวัสดีเจ้าท่านทักษิณเจ้า มนดินแดงเป็นคนละปูนนะเจ้า เอ่อเป็นกำลังใจท่านตลอดมาเลยค่ะ สู้สู้ยิบตานะคะบ่ยอมหยุดแน่นอนนะคะยังได้ก็จะคอยท่านกลับมานะคะ เป็นกำลังใจให้ท่านตลอดนะคะ พร้อมกับคนในประเทศผู้คน รอคอยท่านปิกมาค่ะ ยังได้ก็จะต่อสู้จนท่านปิกมาจนได้นะเจ้า
สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ คนใต้เองก็อยากเห็นนายกกลับมาเหมือนกันค่ะ ทุกคนให้กำลังใจและก็ทุกคนรู้ว่านายกเป็นเหยื่อทางการเมือง ทุกคนก็ คอยอะค่ะหลายคนคนใต้เองหลายคนก็ชื่นชม ผู้รักประชาธิปไตยชื่นชมนายกทักษิณนะคะ หลายคนบอกว่าเมื่อไรอีกลับมาทักที่เขาอยากอีชวนนายกไปกินแกงพุงปลาแกงส้มอะค่ะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากฝากแกงพุงปลาแกงส้มแม่นายกกินเตประเทศจีนหรือเตดูไบอะค่ะ ค่ะขอให้นายกมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สิ่งใดๆที่หวัง เป็นดุจดัง หวังที่ตั้งใจ เบิกบานในหัวใจ ให้เธอได้ความสุขสดใส สิ่งร้ายๆหมดสิ้นไป อยู่หนใด ให้คนรักใคร